สำบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเดือนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ <coughs> มื้อนี้มาพบพ้อกันกับพ่อน้องเดือนพี่น้องตอนแรกพี่น้องเอ้ย บรรยากาศผักกาดมาให้เบิ่งพี่น้องมื้อนี้อัปเดตผักกาดเนาะว่าไปฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ย ล่าสุดก็คือสิเป็นหัวเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ โพดโพว่างามพี่น้องเอ้ย <coughs> หากก็เลิกงานพี่น้องฝนก็ตกลิ้นหยิหยิอยู่พี่น้องเอ้ย พากันนั่น เฮ็ดงานอยู่ในเฮ้าพี่น้องยกล่องอัน พวก สวนมักแตงเก่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นพรวนดินพรวนพุ่นใหม่แล้วก็ยกล่องใหม่ เพิ่นสิ ปลูกมอคคอรี่ต่ออีกพี่น้องเอ้ยมันครบรอบอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ครบรอบการที่ปลูกมอคคอรี่ ใกล้สิขวบปีแล้วพี่น้องเอ้ย ป๊าดมาเบิ่งบักบง ฝนตกใช่แล้วมันงามพี่น้องป๊าดโอ้ย บงมากินพี่น้องเอ้ย อุ้ยบงก็เล่น นี่นะพี่น้องบงก็เล่นมากินผักบงพี่น้องเอ้ย มันสิกินได้อยู่บ่คะแนนนี่พี่น้อง นี่ถือว่าปลอดสารพิษสุดๆแล้วพี่น้องเอ้ยมีบงนี่ โอ้ย ฝนก็ตกลิ้นเยะๆพี่น้องเอ้ยยามนี่ ฮอดยามหนาวแล้วฝนยังตกอยู่เนาะอยู่เกาหลี น้องเดืองท่านน่ะก็เขาพี่น้องเอ้ยพอน้องเดือนทายลงมือนั้นเขาเจ้าเกี่ยวแต่ไห้หนึ่งไห้หนึ่งเขาเจ้าบ่ทันเกี่ยวเนาะ มันคนละเจ้าพี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอน้องเดือนคือเก่าพี่น้องเอ้ย หลังจากเบิ่งผักกาดเบิ่งเขาในหน้าฝนตกลิ้นแล้วก็ สิเอาอันนี้มาให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย <coughs> สดๆเลยมื้อนี้ นี่ หมักกอพี่น้องหรือว่าเกาลัดเนาะ อัน บ้านเฮาก็สิบ่ค่อยเห็นบ่พี่น้องเอ้ยมีแต่ได้ซื้อกินว่าซั่นซะ นี่นี่ไปหาเก็บเอาแถวป่าพี่น้อง มันเป็นหมากไม้ข้างทางเขาพี่น้องเอ้ยนี่ ลองดูความใหญ่ สามหน่วยเต็มกำเลยพี่น้องเอ้ยนี่ สามหน่วยเต็มกำพอน้องเดือนเลย หมากเกาลัดพี่น้องเอ้ย อยู่แถวนี่แถวอัน <coughs> ตีนผู้ตีนยังมีแต่ต้นอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยลาย หนาวเลยเริ่มหนาวเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ในมันก็ตึงเพราะ ไปอัน ผ่านมาแต่เฮ็ดเวียกเลยแวะเก็บเอาพี่น้อง กินเกาลัดให้เบิ่งก่อนเนาะ แล้วก็มีข่าวดีพี่น้องเอ้ย <coughs> สิเว้าสู่ฟังจักหน่อยเนาะพี่น้อง กินหมากเกาลัดก่อนแป๊บนึง นี่ ลองดูในพี่น้องเอ้ย เต็มด้วย ดำๆนี่บ่แม่นมันบ่แม่นมันเน่าได้อพี่น้องเอ้ยน้ำเข้าไปแล้วมัน เป็นสีมันซื่อๆ มัน มันมันหวานๆ <coughs> เคยให้แม่น้องเดือนซื้อให้กินพี่น้องอยู่ตามมัน ตลาดนัด เขาเจ้าขายเนาะอยู่ฝั่งไทยอยู่บ้านเฮาก็บ่ค่อยเห็นพี่น้องเอ้ยเพราะน้องเดือนบ่เคยซื้อกินอยู่บ้าน ถ้าได้ไปไทยก็ได้ซื้อกินอยู่พี่น้องเอ้ย ในมัน คักอีหลีพี่น้องเอ้ย พอน้องเดือนสิตั้งไว้นี่เนาะ ตั้งโซ่นี่แหละพี่น้องเอ้ยโอ้ย เห็นบ่พี่น้อง อยากตั้งโซ่แนวนี้เนาะ เปลี่ยนมุมกล้องใหม่พี่น้องเอ้ยอยากตั้งมาอันนี้ให้เบิ่งเนาะ ว่าความใหญ่ความเป็นตาแซ่บมันส่ำใดนี่พี่น้องเอ้ย นี่ <coughs> เก็บมา สองถุงเสือพี่น้องเอ้ย อืม ครับ อยู่ทั้ง บ้านก็เห็นแม่น้องเดือนนั่น คือเกี่ยวเขารับจ้างเลยพี่น้องเอ้ย น้องเดือนแล้วก็ทำแม่แล้วก็น้องแป้งพร้อม อัน ลูกจะอยู่น้ำไผพี่น้อง โทรเมื่อก็ เพิ่นทันได้เลิกแต่งานบางช่วงพี่น้องเอ้ยโทรเมื่อก็บ่ติด ไปเบิดเฮือน วันละสองร้อย ไปเกี่ยวเขารับจ้าง ผมถามบ่น้องเดือนเมื่อพี่น้องเอ้ย ยังอีกอัน สองเดือนเนาะ ประมาณสองเดือนพี่น้องเอ้ย เถ้าแก่ เขาเจ้าก็แจ้งมาแหละ เวลามันก็หมอจ่อจันเข้ามาพี่น้อง เถ้าแก่เพิ่นก็ ถามเนาะมื้อนี้ เพิ่นก็อยากให้กลับมาแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นถามว่า สิมาอีกบ่เพิ่นอยากได้คือเก่านะพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากให้มาอยู่บ่อนเก่านะ เฮาก็พังเบิ่งอีกเทื่อหนึงพี่น้องเอ้ย ถ้าอยากมาก็อยากมาอยู่แล้วเนาะ แต่ว่า มันต้อง ทางบริษัทเขาเจ้าอีกสิดำเนินการอะไรเนาะพี่น้อง คันเพิ่นให้มาก็ คือว่าโชคดีหลายเติบพี่น้องเอ้ย สิได้มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เกาหลี ก็บ่แม่นเรื่องง่ายพี่น้อง คนอยากมานั่นญาติกันชิงกันคุมื้อนี่ แบบว่าไปลงทะเบียนไว้เนาะ พวกได้ที่ว่า อยู่ใน สายหูสายตาในเส้นในสายเขาเจ้าก็ได้มาพี่น้องเอ้ย กินกินสองหมาจนอยากอิ่มพี่น้อง ความใหญ่พวก ล่าสุดเถ้าแก่มาถามอยากให้มาอีกพี่น้องเอ้ย <laughs> คนอยากมานำกะลาพี่น้องเอ้ยพวกน้องเดือนก็เลย ไปเถอะหาส่วนหน่อยเด้อไปก็เลย ตอนมาที่แรกส่วนไผก็ ย่าน ไผก็ย่านข้าวต้ม เพราะว่ามัน ต้มกันหลายเนาะ บ่มีไผมาพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่มีไผมาพอน้องเดือน คนเดือนก็ลุยเดียวเลย มาพอ หมู่อยู่บ้านเนาะมาพอเขาอ้าย อ้ายก็ รุ่นอ้ายแหละพี่น้องเอ้ยก็บ่สนิทกันไปเลยดอกแต่ว่าคนบ้านเดียวกันซื่อๆเนาะมานำกัน ทำมาลุยเดียวเลยนะพี่น้อง ผู้คนก็มากับหมู่กับหยังเขาหลายคนเนาะ กินหมากเกาลัดนี่แหละพี่น้องเอ้ยให้เบิ่ง เบิ่งในนวลมันพี่น้องเอ้ย เต็มอาญะเลย เฮาก็ล้างถ้วยแล้วพี่น้อง มาแล้วก็ล้างข้าวล้างน้ำล้างถ้วยแล้ว ก็ได้อาบน้ำจ้ะ เฮาก็เลิกแต่งานได้นี่พี่น้องเอ้ย ขอไปช่องเบิ่ง YouTube เห็นแม่น้องเดือนไปเกี่ยวข้าวรับจ้างแล้วก็ โทรหาแม่น้องเดือนบ่ติดแล้วก็ มาอัดคลิปนี่พี่น้องเอ้ย ผู้อยู่บ้านก็ สู้เพื่อผู้อยู่บ้านพี่น้อง ตั้งแต่ดำนาแม่น้องเดือนก็ไป รับจ้าง ดำนอกดำนาเนาะ อะไรเขาจ้างไปเบิด ผู้อยู่บ้านก็ได้ พี่น้อง สุดยอด อันนี้ก็เตรียมรถไว้แล้วพี่น้องมื้ออื่น ไปฉีดยาอาราไบอีกพี่น้องเอ้ย นี่ สายน้ำ เตรียมเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นไปฉีดยาให้ หมู่ของเถ้าแก่พี่น้องเอ้ยอยู่ คนละฟาร์มเนาะคนละเจ้าพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเคยไปแล้วแหละสองเถื่อสามเถื่อพี่น้อง ก็เลยเตรียมไว้เบิดพวกสายนอกสายน้ำเสีย แล้วก็น้ำแน่พี่น้องเตรียมเขาเจ้าก็เอายามาใส่แล้วก็ฉีดให้เขาเจ้าเลย บ่กุ้มมือแล้วพี่น้องเอ้ยไปก็ได้ ซาแต่เก่าก็เครื่องมือ นะพี่น้องเนาะจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง ผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจพ่อน้องเดือนได้เด้อพี่น้องเนาะ ใจก็พ้อกันคลิปหน้าอีกพี่น้องกราบสบายดี